การประลองของเหล่าเทวดาตัวน้อยบนโลกมนุษย์ เพื่อไต่เต้าขึ้นไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ 1,000 ปีจะมีครั้ง ใครกันเล่าจะได้นามนั้น เทวาราช เครื่องหมายของผู้ชนะ โปรดติดตามได้เร็วๆ นี้ การประลองของเหล่าเทวดาตัวน้อยบนโลกมนุษย์ เพื่อไต่เต้าขึ้นไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ 1,000 ปีจะมีครั้ง ใครกันเล่าจะได้นามนั้น เทวาราช เครื่องหมายของผู้ชนะ โปรดติดตามได้เร็วๆ นี้ การประลองของเหล่าเทวดาตัวน้อยบนโลกมนุษย์ เพื่อไต่เต้าขึ้นไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ 1,000 ปีจะมีครั้ง ใครกันเล่าจะได้นามนั้น เทวาราช เครื่องหมายของผู้ชนะ โปรดติดตามได้เร็วๆ นี้